ช่วงนี้เราจะสลับบรรยากาศตัดไปที่อาคารรัฐสภานะคะ หลังจากที่แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นัดหมายมารวมตัวกันวันนี้ จัดกิจกรรมเป็นการเสวนา แล้วก็เล่นดนตรีส่งเสียงไปถึงสวให้เลือกนายกรัฐมนตรีจากเสียงข้างมากของประชาชนนะคะ ซึ่งขณะนี้มวลชนเริ่มทยอยเข้าไปในพื้นที่รวมถึงแกนนำอย่างน้องมายภัสราวลีด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณกิ๊กนรพรพจำเนียนกันเลยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะบรรยากาศที่ด้านหน้าอาคารรัฐสภาจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่นะคะจะเห็นได้ว่าจุดนี้มีทั้งสื่อมวลชนจำนวนมากรวมถึงมวลชนนะคะที่ทยอยเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะร่วมทำกิจกรรมในช่วงเวลา ห้าโมงวันนี้ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงแปดนาทีแล้วนะคะจะเห็นได้ว่ามีทาง แกนนำนะคะมาร่วมจัดเตรียมเวทีนะคะรวมถึงมีกิจกรรมบริเวณทางเท้าแล้วก็เน้นย้ำนะคะว่าไม่ให้ลงพื้นถนนสามเสนค่ะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อย บรรยากาศตอนนี้นะคะกลุ่มมวลชนทยอยเข้ามาร่วมชุมนุมในพื้นที่บริเวณทางเท้าหน้าอาคารรัฐสภาแล้วพร้อมทั้งมีการจับจองพื้นที่ขายของที่แสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยเฉพาะหมวกส้มริบบิ้นส้มบางคนเดินทางมาตั้งแต่ช่วงสายวันนี้ค่ะ มาดูบรรยากาศคุมเข้มของทางตำรวจนะคะจะเห็นว่าบริเวณหน้าทางเข้าอาคารรัฐสภาตำรวจคุมเข้มพร้อมรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดตามปกติโดยเฉพาะบริเวณทางเข้าออกจุดนี้จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐสภารับผิดชอบดูแลความปลอดภัยอยู่แล้วรวมถึงพื้นที่ภายในอาคารรัฐสภาด้วยค่ะ ส่วนบริเวณด้านนอกมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบจากสน.บางโพและสน.เตาปูนมาดูแลความเรียบร้อยทั้งนี้โดยรอบอาคารยังมีการนำแผงเหล็กและใช้เชือกสลิงมามัดเอาไว้อีกชั้นด้วยนะคะ ในส่วนกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามาดูแลความเรียบร้อยในวันนี้มีรายงานนะคะว่าตำรวจควบคุมฝูงชนได้เข้ามาประจำการตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วโดยได้รวมตัวกันอยู่ที่อาคารรัฐสภาซึ่งมีการเตรียมกำลังไว้สามกองร้อยรวมถึงกองร้อยน้ำหวานหนึ่งกองร้อยรวมเป็นสี่กองร้อยและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรของสน.บางโพมาดูแลการจราจรบริเวณถนนสามเสนซึ่งสภาพการจราจรยังสามารถสัญจรได้ตามปกติแม้จะติดขัดบ้างเล็กน้อยค่ะ สำหรับการชุมนุมในวันนี้จะเริ่มตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นถึง สองทุ่ม โดยมีจุดประสงค์เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์หลังวันนี้มีการประชุมวุฒิสภาด้วยซึ่งเป็นการเรียกร้องให้สมาชิกวุฒิสภาร่วมโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีไม่สวนมติของประชาชนโดยทางแกนนำของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมยืนยันนะคะว่า กิจกรรมในวันนี้จะไม่มีความรุนแรงใดๆทั้งสิ้นค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะทุกอย่างยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีหากมีความเคลื่อนไหวอย่างไรจะมีรายงานกลับไปค่ะดิฉันนรพันธ์ พจน์จำเนียนรายงานสดจากอาคารรัฐสภาค่ะ
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้